สวัสดีครับ
ด้วย
วันนี้เรามาชมเหรียญ
คุณคุณป้า
เกจิ
หัว กราบขอบพระคุณหลวงพ่อ
รุ่นเก่านะครับ
ที่ให้ลูกได้กลับมา
เป็นพระกรรมฐานสายกรรมฐานวิปัสสนา
พ่อไม่
หลวงพ่อเกษม เขมโก
ก็ไม่อยากจะเชื่อว่า
แห่งสุสานไตรรัตน์
จะกลับมาพบเจอได้ ให้เอ่ยว่าอย่างไร
จังหวัด ลำปางนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม
พอสักพักโทรผ่านปั๊บ
แต่เหรียญรุ่นนี้
เสียผมก็หายเลย
สร้างเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
จะดี
นะครับผม
ที่ เลยครับ ส่วนตัวผมเอง
เนื่องในงาน
ไม่เคยเชื่อเรื่อง
ยกช่อฟ้า
เท่าไหร่
วัดอัมพวา
ความดีความชั่ว
กรุงเทพมหานครฝั่งธน ปีพุทธศักราช
เคยเห็นจาก
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ผมไม่เคยสัมผัสด้วยตัวจริง
เหรียญรูประฆัง
ผมก็อยากบอกว่าไม่ว่ารุ่นไหนๆถ้าเป็นสาวก
หลวงพ่อเกษม เขมโก
นิสัยไม่ดี
เป็นพระที่
ว่าหลวงพ่อท่านก็ไม่
ค่อนข้างจะสมถะ ไม่ค่อนข้างหรอกสมถะเลยแหละครับ
มา ยี่สิบ ปีแล้ว เมื่อใกล้เทศกาลสงกรานต์
มักน้อยสันโดษ
ราวๆปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
เพราะฉะนั้น
หลวงพ่อเกษมได้เอ่ยปากกับครูบาสมาน
เหรียญของท่านจึงได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆ ทุกปีทุกปีครับ
ที่เพื่อมาเรียกกันว่าจ่าหมาน
สำหรับตำหนิและจุดตายต่างๆนี้ก็มีคนลงเยอะแล้วนะครับ
ผมขอ
ผมไม่ไม่ได้ชี้ให้ดูนะครับเพียงแต่พามาชมเหรียญจริงกันแค่นั้นเอง
หลวงพ่อได้ไหม หลวงพ่อ ด่าหมาน
เหรียญองค์นี้
ตอบว่า
การันตีครับแท้ครับ
ผมใช้เวลา
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สร้างบ่อน้ำเรียกว่าอาบให้หลวงพ่อ หลวงพ่อจึงตกลง
ชมกันไว้ได้ครับ
หมาน
ว่าเหรียญแท้เป็นยังไง
อาบน้ำให้ได้ นั่นเป็นครั้งแรกและคนแรกใน
ก็หลักกว้างๆก็มีเนี่ยครับ ประมาณนี้
ศาล
สามจุด แล้วก็เส้นเสี้ยนแถวๆนี้ครับผม
จากหมานเล่าว่า
ความคมชัดของบล็อก
ท่าน
รุ่นนี้ค่อนข้างดีมาก
พระอาบคุณทอง จากนั้นวัน
ต้องให้เครดิตกับช่างที่แกะบล็อกครับ
ขับรถไปกราบนมัสการและรับใช้หลวงพ่อ
ว่าออกมาแล้ว
หมาน
ความคมชัดของพระ
และเป็นสิ่งที่แสดงถึงพระบิดา
ดีมากๆ เจตนาการสร้างก็ดี
สามารถล่วงรู้ไปถึงล่วงหน้า
พระ
พอด่าน
ที่ปลุกเสก
ปั๊บ
ท่านก็เป็นพระที่ดีมีเมตตาสูง
เส ว่าเตรียมอาบน้ำได้แล้ว
เพราะฉะนั้น
นั่งอยู่ในห้อง
ผมว่าเหรียญรุ่นนี้มีอนาคตแน่ๆครับ
หลวงพ่อ
ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บกัน ยังไม่ได้เช่าบูชา
บาง
ก็หากันดูได้นะครับ
เสียงเขียน
หรือถ้าสนใจก็ลองสะกิดมาทางผมได้นะครับ
เป็นครูบาเจ้า
ทางช่อง YouTube เรานี้นะครับ
ครูบาอาจารย์ชื่อดังแห่งสำนักสุสานไตรลักษณ์
อีกอย่างก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ
ล้านนา
ได้เป็นกำลังใจให้เราในการทำ เหรียญต่อไป
ที่พวกเขาทุกคนรู้จัก
หรือว่าพระองค์ต่อต่อไป
ตำนานพอเพียงเมืองได้ ก็คือครูบาศรีวิชัย
ก็ก๊อปกันไว้ดูได้นะครับ
แรกภาคเหนือ
นี่ด้านหน้า
เปรียบเสมือนดวงประทีปดวงใหญ่ที่ส่องประกายธรรมไปทั่วทุกสารทิศ
ตัวตัด
ขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านได้
ด้านหลัง
คุณงามความดีสร้างสรรค์สิ่งดีมากมาย
ความคมชัดของเหรียญ ความตึงของผิวเหรียญ
เป็นจุดสำคัญในประวัติศาสตร์ของภาคเหนือ
ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ ไว้พบกันโอกาสหน้าใหม่นะครับผม สวัสดีนะครับ